เนี่ย
ผู้ลางคนก็เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังดอกว่าข้อยเอิ้นเห็ดเผิ้ง
เพิ่งแง่ติ
เอิ้นบ่ค่อยคือกัน
บ่คือกันโอ้นี่
อีกน้อยก็ได้ลงแกงแล้ว
เดี๋ยวสิล้างอีกสองน้ำ
ล้างอีกน้ำเด้อแม่น
เอาสองน้ำหมดติ
แม่น
บ่แม่นแล้วเด้เนี่ย
โว้วบ่ธรรมดาตัวว่ามันล้างน้ำเดี๋ยวเอาเลยมันบ่แม่นตัวนี้
เห็ดเผิ้งขาว
ครับหอมปลาแดกหุยๆ เด้อ FC สมองสุบอน
โอ้ยจะแซ่บคักแท้น้อพี่น้อง
ผู้ใดมักดอกใด
จ้าสวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามีตู้สิพาไปยามมัน ตรง
โอ้บักเขียดกคักเนาะ บักเขียเหลียงบักเขียคืนเหลียงเด้นี่เนาะมีตู้
แม่นผู้ใดอั่น ตำบักจันมาเอาเด้อจ้ะ
หลายคักว่าติ
ใส่ตำบักจันช่วงหน้านี้ว่ามันบักจันน้อยเป็นหรอบ่บักจันอ่อนแหม
ก็สิเริ่มมีอยู่เด้
แม่นเพิ่นก็
บักเขียคืนบ่หึบักเขียคืนแล้วเนาะ
เสียคืน
ไปรุ่นบ่ใครมักกันเลยมันเลยดก สวัสดีครับสวัสดี FC สมองสบอแล้วครับสวัสดีบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาวหลายหม่องหลายบอนครับมื้อนี้พากันไป จามตรงปลาครับ
สิมันบ่
แม่น้องวันศิลป์ก็เบ้าปุ๋ยวานข่อยเซ่ตรงปลาไปหั่นพยรุ่นว่าซั่นไปยามในเด้อว่าซั่น
เขาไปอยู่เขาไปเก็บเห็ด
สายเห็ดพี่น้องพยรุ่นบ่ได้ไปนำหมู่ ไปให้มีตู้ไป
มื้อนี้อันแม่ตู้ลกหญ้าว่าทันแล้ว สิมันบ่มันมาลุ้นนำกันเด้อจ้ะ <laughs> สิได้แจงบ่คือสิได้ป่น
เบ้าปุ๋ยใส่ไว้แม่น้องวันศิลป์บอกว่าไปยามเบิ่งในเด้อปู่ว่าซั่น
แจง
ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC ที่เพิ่นว่าอ้าวคือบ่เห็นพยรุ่นมาเก็บเห็ดนำหมู่เนาะว่าซั่นเพิ่นว่า
ยังบ่ได้ปวดขา
ย่างบ่เก่งครับย่างไกลเนี่ยก็ปวดแข้งปวดขาอยู่ไห้อยู่หน้านี่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อ เอาค่อยรอดไป
เอาคอยรอดเด้อมีตัว
เอา
ของน้ำเม็ดของยองของยองอยู่บ่สู้เด้
โอ้เดี๋ยว
เอา โอ้ยสิเอา
เอา ใคร ใครโอ้ย
เอา
โอ้ย
โอ้ยแข้งขายาวโพดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ข้าหมวกข้าหัวอยู่
ใส่ละเท่า
นั่นละหมวก
ขาข่อยออกได้ปะล่ะ
ขาเป็นของเสียก เอา
เฮ้ยนี่ไปรุ่นนี่ล่ะมันแผ่ย้อนจังซี่ล่ะ
นี่ยัง
เนี่ย
ตัวนี้ยัง
อันไข่อัน
ใครบอกหอยเชอรี่
ไข่บอกหอยเชอรี่แหม
โอ
มันเป็น้แดงๆจังซี่ล่ะพี่น้อง
เงียน
ผู้เพิ่นบ่เคยเห็น เอาให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ย โอ้
เนี่ยมันไข่ไว้น้ำต้นเขา
โยนของปลาในถอมันกินเขากินน้ำห่อเดี๋ยวไปรุ่นยับไปทางนี้เข้ากัน ไข่บอกหอยเชอรี่เต็มหลักอยู่
นี่แหม่ 1 2 3 4 5มันเป็นจุ่มเนาะจะว่าบ่
เงียน
นี่แหม่เฒ่า
แผลโยนมันขึ้นฟังในเถาเอ้ยมันสีแผล อันตรายเขากินเขา กัดเขากัดน้ำกัด บางหมองบางบ่อนเพิ่นได้ใส่อันหยังก็ใส่สารเคมี
แพ่ เอาโยนขึ้นฟังเนาะ
ล่างหมองล่างบ่อนเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงกันไปเลี้ยงหาไข่อยู่ดอกยามึงน่ะ ยกตรงมึงน่ะเถามีหยังบ่
เอาน้ำไหลจอกๆอยู่ไปลื่นได้ยินบ่
อย่างนี้ห่วย
เห็นไหมไหลบ่แห้งเด้
หืม
ไหลบ่แห้งโอ้ยพญรุ่น
โอ้ หืม
มี เฒ่า
มีข่อยก็บ่ขามรวดน้ำเจ้าเด้ข่อยเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่เจ้าไปอยู่ทางนั้นยกให้ข่อยเบิ่ง
ฮะ เอา พี่น้องยังได้สิเห็นมันอยู่ในดัง
เห็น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 
มันแมวเต้นหรอแม่
เห็นอยู่
อุ้ยไปนี่นี่แม่เนาะ
นั่นติ่งกงยองกงยองอยู่นั่น
เดี๋ยว เขาเพิ่นสิมุนเอาเขาเพิ่นขึ้นเพิ่น
ค่อยๆเถอะ
เดี๋ยวเด้อ
นั่น
เห็นบ่เห็นบ่เฒ่า
กินฝุ่น
เดี๋ยวเด้อ
ปลาโถ่
กำลัดนี่กำลัดมีแตะโตมงามบู เดี๋ยว โอ้คือความ
เอาความเท่าความ
เดี๋ยวเด้อเฒ่า นี่ บ่อยากมาเบิ่งไก่บ่เห็นเด้บัด
ยิน
นี่ โอ้
เอามาแข้งมันน่ะแข้งอยู่หันละเห็นอยู่
โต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 
แข้งมันน่ะเท่าแข้งมือนะ
เดี๋ยว
แข้งอยู่พุ่นละ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้หมาแล้วตัวนี้แม่
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นตะตัวนี้งามๆนี่ละ
บ่ได้ปลาซิวแต่ว่าได้ปลาขอตัวงามๆเลย สงสัยมันมาจากสาปลาปุ๋ยเนาะ มันลงมาน้ำไหลแหม
สิแม่นตัวมัน
มันมานั่นอยู่นี่
ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาเนาะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไป
เดี๋ยวจะเพิ่มว่าได้เอาขึ้นไปพี่น้องเบิ่งก่อน
เดี๋ยว โอ้ปลามีแต่ตัวพ่อมงามสี่ตัวพี่น้องเอ้ย ขาดสิได้เนาะ
หมานแล้วเฮาหมานแล้ว
ขาดสิได้ขาดสิได้
หมานแล้วเท่าหมานแล้ว
มาแล้วเด้อเบ้าปุ้ยแม่น้องวันศิลป์สิได้ต้มได้แกงอยู่ดอกนี่
เอ้า
ถือว่าได้แนวสวยๆแล้วล่ะนี่ปลาตัวงามสี่ตัว
แม่น
เนี่ยพอดีเราเถาไปหาแกงหาต้มหาแกงพอดีเฮาใส่สวย
เอ๊ะ เห็นบ่งามคักนึงกุ้งก็มีไผรุ่น
แมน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  เอากุ้งโยนลงน้ำนี่เถา
แต่ว่าบ่โตใหญ่อันคือของเฮาเนาะ
แมน
กุ้ง
ปะ
ปลาเอานี่มันลงมาจากพุ่นเด้ไผรุ่นปลานี่สองสาสามสาพุ่นเด้
ที่บริษัท
เอานี่ แม่นมันลงมาจากเอานี่ลงมา
หน้าเบ้าปุ๋ยบริษัทหน้าเบ้าถนอมกับบริษัท
แม่
สามสาสี่สาส้นเป็นหาหน้าเบ้าปุ๋ยนี่หน้าห้องบริษัท หน้าเสียน่งเกตุกตากับบริษัท
เอ้า ปลารุ่นนี้ไผรุ่นน้อมออกจากสาคักๆข่อยว่า
ข่อยเบิ่งเงินพอเฒ่ากับลูกเคยพยายามเบ็ด
เป็นหยัง
พอน้อยก็เป็นลูกเคยพยายามเบ็ด ปลาหลุดโอ
หัวควร
้ยข่อย มันว่าพ่อได้แกงอยู่มันว่าเนาะ บัดนี้เองแต่หลุดปืดหลดโอ้ยน่าจืดจืดเลย
มันบืดรุดอ่ะ ห้องน้ำบัดนี้ ปล่อยซะเนาะเฒ่ากุ้งเนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันบ่หลายมันพอกระเทินเนาะ
แมนแมนเอาลงน้ำไปหลดกู
เอ้า บ่ไปแกงตื้มกันติ
บ่เอาลงปล่อยโลดเห็นแพร่พันไปอีกซะ
เด้อ ไป
ปลาพ่อได้แกงอยู่ดอกเอาไปแกงตะปลากันเลยดอก
ไป โอ้หมานแล้วหมานแล้วเนาะ เดี๋ยว
ผู้ลูกเคยเป็นบ้าน แต่ไหนแต่ไรมานี่เทียแรกเขาเนาะพ่อที่ปลาหลุดมือพ่อว่า
<laughs> อันนี้บ่หลุดดอกพี่น้องไป
มื้อนั้นเพิ่นได้แต่ปลากาบักหลายหนึ่ง
จ้ะ
ไป
ไปเถาะยังไปหาเว้าพื้น
<laughs> พอสอดวงเงินติ
ดอก <laughs> พอถึงลูกชาย
บ่ข่อยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดปลาหลุดมือซั่นดอก
แม่ตู่ยามเบ็ดมากับพ่อใหญ่รุ่น ว่าเสียนไปเอาสายบัวมาแจงใส่ปลาแม่น้องไผโทรมาว่าอั่น บ่ต้องไปแจงอันสายบัวดอกมาแจงเห็ดเก็บเห็ดกลับขึ้นมาจ้ะ กลับขึ้นมาตั้งแต่โคก กันนั่น หมานบ่ล่ะ
หวาน สวัสดีจ้า
ดีจ้าแม่น้องไอจ้าหมาน
ไปเก็บเห็ดมาพี่น้องสองตา
สิพูดละกะตาเลยเตะละกะตา
พุระตานี่ของแม่น้องไอ้
อ๋อ
นี่ของแม่น้องไผ่
สามตา
คนอยู่บ้านอีกตาเดี๋ยวสิแกงสู้กินมื้อนี้
พี่น้องจังไปเบิ่ง เอาไปบ้านตาหนึ่งพี่น้อง เอ้ยเรื่องหมานคัก มื้อนี้แม่ตู่บ่ได้ไปนำหมู่
เก็บข้าวเดียวฝนตกเลยพากัน้มา
เอ ย เห็ดเผิ่ง บ่ได้เก็บเผิ่ง
เฮ็ด ทุกแนะทุกอย่างมื้อนี้
เห็ดร่วม ปาดใส่กันน้ำ
ปาดซอยกัน
เห็ดนี่เห็ดเผิงเด้อพี่รุ่น
ปาดได้หลายครั้งเนาะ หืม
เห็ดเผิงนกยุงเด้นี่
เนี่ย
ผู้ลางคนก็เพิ่นเอิ้นเห็ดเผิงหยังดอกว่าข้อยเอิ้นเห็ด
เพิ่งแง่ติ
เพิ่น
เผิงนกยุง
เอิ้นบ่ค่อยคือกัน
บ่คือกันโอ้นี่พี่รุ่นเห็ดไข่
ไข่
ปาดดอกซะดอกยังไงเนาะ
แม่น้องไผ่ได้
ไปโคกใด
เห็ดไข่
นี่ของแม่น้องไอ้
นู้ยโคกว่างเก่านั่น
เก่านั่นล่ะ
มาแล้วแม่
ของเก่าล่ะ
เก่านั่นล่ะ
โอ้ว่าเก่าล่ะเอ้
ที่ว่าได้หลายเนาะ
ยมันพี่น้องเอ้ย เพิ่งนกยุ่ง
มันน่ะมีตู้บ่ไปว่ามื้อนี้
<laughs> คอนข่อยไปก็ได้พุ่นละสองตาพุ่นเด้
ประตูแล้วไปก็ได้อยู่เด้
สองตาพุ่น
เอาผลออกมาเราได้ล่าง
มื้ออื่นไปกับหมู่บ่
แกงแซ่บๆฮ้อนๆมื้อนี้
เดี๋ยวสิแกงสู้กินพี่น้อง เกียร์ลงแล้วเด้
ลงแล้ว
เอาลงหรอบ่
เกียร์ลงตำหนึ่งแล้ว
ลงแล้ว
วันนี้เราก็เอาเห็ดลงไปแช่
แต่ว่า ได้ยินเคยบางคนว่าต้มน้ำอุ่นๆลวกเพิ่นว่า
แม่นอันติ๊กกะ
ต้มแล้วจังมา
ต้ม
ล้างว่าซั่น
มาล้าง
นี่ละ
อันนี้สูต
ล้างแบบนี้ละพี่น้อง
รสชาติเห็ด
แต่ว่า
รแม่ตู้สูตรแม่น้องไผ
กันเนาะ
สูตรน้ำเย็นนี่ก็
สูตรน้ำเย็น
สด
เอาเกียร์ใส่
กันเฮาลวกมันสิเสียรสชาติตัว
บ่ ยันบ่หอมบ่ติ
แม่
เอามีตู้ครับแม่น้องไผ
มึงไปรุ่นเดี๋ยวมึงร้อยมึงหลง
พากันล้างกัน
ล้างซอยกัน
มึงหนิงอยู่ไปรุ่นเฮ็ดไข่เลยนี่
ล้างซอยกันนี่ล่ะไปทาปิ้งป่นนี่มีตู้
แม่เอ้ยแต่มัน
เดี๋ยวเอาพี่น้องเบิ่งดอกนี่ก่อน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิง
ของแม่น้องไอ้ตาขาแม่
แม่น้องไอ้เด้เนี่ย
แม่น้องไอได้เด้นี่
จังได๋ขาใหญ่คักแต่พี่รุ่น
เจ้ ปาตัว
แม่น้องไอได้พี่น้องเอ้ยงามครับ
ข่อยบ่เคยได้ดอกใหญ่ปานนี้จักเที่ย
แม่น้องไผ่ยืนอยู่ข้างๆบ่เห็นแม่น้องไอ้
ได้
ปา
เหลียวมาแต่ไกลๆ
มันหวานดีบ่ล่ะหึเฮ็ดมื้อนี้
เฮ็ดทานนี่เป็น
หวานเด้พี่รุ่น
หมู่ได้เฮ็
เจ้
ข่อยป่นให้เจ้ากินมื้อเช้านี่เด้
ดทานกัน
เจ้ โอ
นี่ล่ะ
้
ป่นก็แซ่บอยู่เด้
แซ่บอยู่เอ้า พาล้างแล้ว ซอยกันมันสิได้แล้วเร็วๆบรรยากาศบ้านเฮาบ่ลือที่เท่าอยู่พี่น้องเอ้ยเจ้าว่าเป็นไดเป็นไดดอกคือฝนที่ตกอยู่เรื่อยว่าหั่นก็แดดร้อนคักหลาย
เห็ดละโงกขาวตัวนี้เห็ดละโงกขาว
วานสิเป็นลมร้อน
นี่เห็ดละโงกขาวมาดอกใหญ่
วันนี้บ่ค่อย
อ่อนซ้อนแท้เนาะติ
ได้เห็นนี่แม่น้องไผ่ได้สองดอก
<laughs> ข่อยอ่อนซ้อน
เฮ็ดหยัง
ละโงกขาว
เห็ดละโงกขาวดอกนี้กับดอกนี้
โอ้
จำได้หมดพี่น้อง
<laughs>
แต่ตอนนั้น
จำบ่ดอกยามกินเนื้อจำเบิ่งแหละ
ตอนเก็บก็ม่วนแล้ว
ยามกินอย่าท่วงเด้อเหนียข่อยเด้อเด้อเตี้ย
เดี๋ยวไป รุ่น
ฮะ
ตอนเก็บก็ม่วนตอนล้างก็ม่วนมาเด้อพี่น้องกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้ามาเด้อมาเด้อจ้ะมาล้างเห็ดนำกัน
เตี้ย ห่วย สวยกันเด้อว่าเตี้ย
ช่วงนี้อยู่ไสเพิ่นก็สิพอได้อยู่ดอก
งาน แต่ว่าม่วนแต่ว่าเสี่ยวบรรจงก็ไปเก็บได้บักหลายหนึ่งเด้อยู่ประเทศเกาหลีแหม
ปัด เกาหลีก็มีเฮ็ดอยู่ติเดี๋ยวนี้
แม่นเห็นเพิ่นได้หลายอยู่
ติเอ้าล้างซอยกันมีตัว
ตาหน่อยนึงก็เอาเด้
โอ้ขนาดล่างเฮ็ดอยู่ยังอยากไปอีกอยู่เด้พี่น้องเอ้ยไม่เฮ็ดตู้ก็ได้
เก็บพอ
เสียดายบ่ได้ไปน้ำหมู่บ่นะวันว่า
มื้อนี้
หมู่แม่น้องไผแม่น้อง
มื้อนี้ค่ะ
อันนี้น้ำแรก
ไว้มาก็ได้ก็กินน้ำกันนี่แหละแม่ตู้
มื้อนี้อันข้าอัน ยามเบ็ดน้ำเจ้าน่ะ
เอาห้อมแล้วห้อมแล้ว อีกหน่อยก็ได้ลงแกงแล้ว
เดี๋ยวสิล้างอีกสองน้ำ
ล้างอีกน้ำเด้
เอาสองน้ำหมดติ
แม่นบ่แม่นแล้วเด้
แม่น
โว้บ่ธรรมดาตัวว่ามันล้างน้ำเดี๋ยวเอาเลยมันบ่แม่นตัวนี้
เนี่ย เห็ดเผิงขาวเห็ดเผิงขาวคืองามแท้นี่เห็ดเผิงฝ่ายตัวนี้
เอาล้างน้ำสองกันบัดนี้
ไผตูมีไปล่ะ
บ่
มันข่อยไปไผตูกันข่อยนั่น
ไป
เก็บผักติ้วพร้อมปะ
ได้เวลาลงหม้อแล้วครับผ่านน้ำสองมาแล้ว
อันบ่หมดเด้อพี่น้องเต็มหม้อ
เต็มหม้อ
เดี๋ยวหมอ
ป
เลยอัน
เตี้ย
าดตัว
คุณทำแม่เราไป
อันเอาบ่เดี๋ยวใส่น้ำติ
ใส่อยู่
เจ้
เดี๋ยว
แต่ว่า
ว่ามัน
หมอ
เห็ดมันก็มีน้ำอยู่
โอ้ เต็มหม้อหม้อกอกเหลืออีกว่านะพี่น้องเอ้ยคักโพดมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับมื้อนี้
เติมน้ำจังน้อยก่อนจ้ะ
อ๋อวัน นี่ครับหมูที่เหลือก็ได้หม้อใหญ่หนึงคือกันเนาะ
เหลือหมอ เหลือหมอเดี๋ยวสิลวกไปอันส่งแอดมินต่ำกับน้องไส้
หมูนี่ติ
แม่น
ว้ายบ่ตะเลียทน
ส่งผู้อันให้ค่ารถไปอันเก็บเห็ด
อัน ไอ้นายสามมาต้องลวกมากก็ได้ดอกหมูนั่นเพิ่นว่าก็อยากได้หมูอยู่หม้อแม่ตำอยากได้หมูอยู่หม้อแม่จะว่าเด้เอ้า
พี่น้อง นี่ก็แซ่บคือกัน
บ่หยอกหลานเนาะ
นี่ก็แซ่บคือกัน
อ่ะ
โอ้เนี่ย นี่ละหมูแซ่บอ่ะนะพี่น้อง
เฮ้ย
เก็บให้ไหม ตำพริกใส่หม้อจ้ะ
ความหอมเนาะ
ตำพอหยาบๆนี่ล่ะบ่ตำละเอียดดอก
นั่นละเอาใบหมู
เอาใบแก่
มันๆนี่แหละ
มันจังมัน
เห็นบอกสีมันๆจังน้อยมันจังอันสีเหลี่ยมๆจังน้อยมันยังผสมโอ้มันยังสม ขันหมูใบอันแดงๆเนี่ยมันจะขมตัวเพิ่นว่า
ใบแก่จักหน่อยติมันแก่น้ำ
มันฝาด เนี่ยนี่ที่เด็ดครับที่เด็ดแกงใส่เห็ดผักติ้ว ติดกับที่ทำการพร้อม
เห็ดใส่ปักติ้วจ้ะ
นี่ครับ
อันนี้ก็พอแล้วเนาะ
ไปพอแล้วทั้งนี้
หมด
ผักติ้วตัวนี้อันกระถินหน่อยได้เอามาให้พ่อนี่ ก็เป็นมิ่นเอามาซื้อกบม่วงมาปลูกไว้
อ้อมอยู่นี่ก็ว่าเนาะเขาหมด
แมนแต่กระถินหน่อยแล้วหมูกบบักม่วงบักมีซี่ใบอยู่นี่ เอามาปลูกไว้เทียนนั่นเนี่ยที่นี่เนี่ย นี่ครับกกม่วงก็เป็นหน่วยตัวนี้ดกดกปีที่แล้วปีว่างหนึ่งหันนี่ ดกจนว่างากองจนเป็นงาดิลินี่
ตะไคร้จ้ะ
พร้อมบักพริก
ไข่ลง พริก เก็บมา
อ้าว
สดๆจากต้นเด้อจ้ะนี่
นี่แก้วที่เด็ดมีตู้ตำแก้วพริกดิบนี่แหละ บึบ ถ้วยหนึ่ง เอาไปตุกแล้ว
อยากดูได้
ทำนี่ก็เจ้าพริกดิบโอ้ยหอมห่วย
บักพริกสดๆจากต้น
บ่มีกระเทียมจักกีบสองกีบอยู่ไม่ตัว คือบ่ใส่ก็ได้ หอมคือเก่าหลัง
เดี๋ยวบักพริกดิบหอมคักเด้อ ผงชูรสน้ำปลาปลาแดกหน่อยเด้อพ่อใหญ่รุ่น
ขาดตรงน้ำ
เน่า
ใส่ลงไป
บีบหวด
หอมๆ หอม
คักปานหยัง
ปลาแดกจ้ะ ประตูว่าพรๆแน่เด้อ
ของแท้เด้อว่าเตี้ย
ของแท้ เกลือจังหน่อยก่อน เกลือพี่น้อง ชูรสจ้ะ ใส่ให้ครบคือเก่านั่นล่ะ
โอ้หอมน้ำปลาแดกห่วยๆเลยบัดนี้ ฟังเสียงฝนพี่น้องเอ้ยบวบวอยู่
โอ้ คนไหนเครื่องมันเข้ากันพี่น้อง
โอ้ยเสียงฝนบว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 อยู่พี่น้อง โอ้ครับหอมปลาแดกห่วยๆ เด้อ FC สมองสมอนผู้กินเห็ดเนาะ มาสดร้อนๆน้ำทีมงาน โอ้ฟดบวบวอยู่ในตู้
โอ้ยหอมหอม
หอมห่วยๆเลยมีตู้
แม่นว่าสิแกงปลาใส่สายบัวบ่แกงแกงแต่เห็ดนี่ก็หม้อใหญ่นึงแล้ว
แม่น
ปลาสิเอาไปให้แม่วันศิลป์ดอกยามได้พ่อใหญ่รุ่น
เอาไปเล่าไปให้อันแม่น้องวันศิลป์ล่ะเอาไปให้พ่อได้ญาเฒ่าปิ้งเนาะ
ญาเฒ่าเขาปนไปจังซั่นล่ะผู้เฒ่ามัก
มักปนมัก
กินแต่แกงเห็ดบ่หมดเฒ่าปนวงๆ
แกง โสกันแล้วก็มีตู้นั่นมื้อนี้คันบ่มาไงว่าสิไปเอาสายบัวอยู่สาซั่นเด้มาแกง
น้องไฟได้เห็ดมาสองกระตาพุ่นเนาะ
แกงส้มสายบัวใส่ปักคอซั่นเด้โสกันก็มีตู้
นี่ล่ะแกงเห็ดนี่แซ่บแล้วพ่อใหญ่รุ่น
ซิมมึงไปแล้วพ่อซิมไปแม่น้องไฟ
บ่อีกจังหน่อยกัน
ข่อยคุ้มไฟ
เพื่อความมั่นใจว่าติ
ปันแก๊สเด้พ่อใหญ่รุ่นเตาใหญ่ๆ
แม่น
แกงสีโดนเติบพุ่นน่ะ
แกงเห็ดเพิ่นว่าบ่ให้อันไฟอ่อนเพิ่นบ่ให้โซะไฟไว้แหมเพิ่นให้ฟดวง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 อยู่ตลอด
แต่ว่า ผัดเด้ล่ะแต่เปียกติแล้วว่าผัดเห็ดละโงกใส่น้ำมัน
บ่เคยดอก
เอา
บ่กล้ากินน้ำดอกกันผัด
ทางพี่แกงอย่างเดียวแกงกับป่นจ้ะ
คันต้มให้มันสุกแล้วจังผัดก็คือแน่เนาะ
แม่นมันก็สูตรไผสูตรมันละแม่ตู้ว่าสิถามอยู่หั่นนี่ตอนแรกว่าเอ้าเห็นมันเต็มหม้อพื้นลืออยู่
มันโยบจ้ะ
ข่อยว่าสิเอาอันฝาหม้อมาปิดแม่น้องไผว่าจะปิดมันบ่แม่นแนวพะนะโอ้ย
แม่แล้วบ่พาปิดฝาหม้อ
แกงเห็ด
แกงเห็ดจะว่ามันเป็นแนวใดแล้วว่าอย่าปิดว่าจังซี่ล่ะ
เคล็ดลับของผู้เฒ่า
ออกว่าจังซี่ล่ะ
โอ้ เอา
จะแม่ละว่าพี่น้องก็ลืมถามว่ามันเป็นอีหยังมื้อนั้นแกงว่าสิปิดฝาหม้อแล้วว่าจะปิดพะนะ
เป็นหยังวะติ
เราก็สิมีอันสูตรของเราอยู่นั่นล่ะเฮ็ดไปตาม
พอยังรุ่นเศร้าใส่หรอโอ้ยจะปิดจะปิดมันนะอีแม่ว่าบ่ให้ปิดมันนะโอ้ยว่าซั่นดอก
ต้องไปถามแม่ก่อนว่าเป็นหยังจัง
เดี๋ยวมื้อ
เป็น
บ่ให้ปิด
รุ่นแม่น้องไผสิไปถามมันอาจารย์กันเลามากินนำแล้วก็สิบอกเลาเว้าให้ฟังดอกแม่น
หยังวะติ จังสิถามติ
ผักติ้วจ้ะ ใส่ผักติ้ว ถ้าแกงอัน แม่กินน้ำนี่เราบ่ให้ใส่ผักติ้วเด้อพี่น้อง
เป็นหยัง
เราว่ามันบ่ได้กินเห็ด
โอ้ โอ้แกงเห็ดนี่มันใส่ผักติ้วแล้วมันเข้ากันไหม
แม่นเฮาใส่ผักติ้วจักหน่อยบ่ใส่โดนก็ได้ เราบ่มักส้มแม่เป็นคนบ่มักส้มผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่หลายบ่
จัดไป โอ้บัดนี้หอมผักอีตู่ห่วยๆเด้อบัดนี้
ได้เวลาซิมแล้วเด้บัดนี้
ซีหมูดูจางเข้ม
มันเข้ม คือได้พอดีค่ะ
บู๊ยวันปันจะว่างวะเตี้ย
หรือว่าผู้ใดสิจางอยู่ก็บ่รู้แต่ว่าแม่น้องไผว่ารสชาติพอดี
คันอยู่กับเจ้าล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดแนวกินตามใจปากผู้เฮ็ดนี่ล่ะมันยังแน่นอนคันมันจางก็จัง
จังตืมเอาเนาะ
แม่น
ผู้ใดจางก็ได้
เอา
มาเด้อบัดนี้พี่น้อง
ได้เวลาเดียวเตี้ย
โอ้ยจะแซ่บคักแท้น้อพี่น้อง
ผู้ใดมักดอกใด
โอ
เอามัน้หล่น
เอาก็ลง
ยดอก
พี่น้อง
หมด
ใหญ่ๆ
มันหล่น
เดี๋ยวเอาล้นติ
ข้างเธอเลอะเลย
มันหล่น
หล่นตาพี่น้องมาเด้อจ้ะว่าจะแซ่บเอาแต่
แกงเห็ดใส่ผักติ้วจ้ะมื้อนี้
โอ้ยเป็นแต่แซ่บคักมันเด้อ
โซกันแบบว่าสิแกงสายบัวต้มส้มสายบัวใส่ปอกปอเด้อขึ้นว่าอยู่
แซ่บเนาะ
พอดีมับเลยมาพี่น้องกินของกัน
แม่น้องไผได้หมานเห็ด
ป้า
บัดไก่บันไก่บันไทยบันลาวก็ดีแซ่บๆกันกินคน
แล้วแม่น้องไผ
สวย
พี่น้อง กินเป็นดอกเป็นดอกเลย
หล่น เป็นดอกเลย
กินสมเก็บได้หมานนั่นล่ะแก้วสิ
หมานสมมัน
สวยกินแบบดำคือมันว่าเตี้ย
หายาก
แม่นหมานแหมไปรุ่น
สมดีใจสมสิได้ดีใจหลายครับ หวาน
โอ้
หวาน
มาเด้อต่ำเอ้ยใช่เอ้ย เดี๋ยวหน้าไปเก็บใหม่ๆอยู่ดอก
ไม่ดอกสิหลายละมื้อนั้นสิได้หลาย
หมู่นั้นบ่หยอกซื้อเด้อเตี้ยเดี๋ยวจริงเอาจังเด้อเตี้ย
มื้อสิได้หลาย
มื้ออื่นเก็บได้ยกให้เลย มาเอา
เหมาเด้อเตียววงเล็บ
มากินมาก่อน แซ่บ
หวาน
เห็ดละโงก
กับ
หอมดี
หวานเนาะ
แจ่วพริกดิบแหม
วัยรุ่นเห็ดละโงกกับเห็ดเผิ่งนี่หวานครับ
แจ่วพริกดิบ
แต่ว่าเป่าซะก่อนดอกใหญ่
น้ำเป็นยางอยู่ด้วย แซ่บ
หอมดีเนาะ มันหอมอันเห็ดไข่น้ำเนาะ
เก็บมาใหม่ๆสดๆ
เห็ดมันใหม่
มาเด้อเบาแอเบาแอลูกน้ำโขงกินแตะปลาละเจ้าอยู่หั่น พุ่นละวิทย์ฝนวิทย์ฟ้าพุ่นละ
แล้วไปเก็บเห็ดอยู่เด้อ
ยังสิไปอัน กินก้อยกุ้งน้ำ มาเด้อเบาใน
ช่วงนี้เราก็ลงน้ำบ่ได้น้ำมันนองเต็มตลิ่งเลยพี่น้อง
บู
แต่เว้าสู่ฟัง
น้ำน่องแนวไหนนอนเนาะ
น้ำมัน
น้ำขึ้นตัวเดียว
น้ำ มันเต็มตลิ่งเลยนะ
โอ้
สามสายมาบรรจบกันแล้วบอก สามสาย
จังไดก็ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่เข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวแอ
เป็นโมงล่างเด้อจ้ะ บ่ได้
บักเสียเนาะเคยเห็นบักเสียมายืนง่อยเลือดตัว
อ้อมอ้อมอยู่ผู้เดียว
น่ะแต่เรียกตัว
เลยเนาะ
อัน
มันละมันลงไปแม่
เสือนั่น เวลาเฮาสิลงเรือลงก่อน
อืม
บ่ให้ไปก็บ่ยอม
โอ้
แต่เรียกตัวเนี่ยมันเสีย
หาลางเทื่อก็ได้โค้งเรือกลับมาส่งก่อน
คือกาแฟเนาะ
เพราะว่า อันขอให้ได้ลงเรือ คันเฮาออกไปไกลเลยก็คือ
ให้ขี่ไปก่อน
ได้ไปนำ แต่ว่าคันโค้งกลับมาพอฮอดฝั่งปุ๊บเราก็ขึ้นปั๊บละ
ต้มกาแฟตัว
เราสิลงนำทุกมื้อ
ได้ขี่เอาก็เอา
กาแฟมาสิเอ๊ะ
นั่งนั่งนั่ง
ลูกนั่งลงลูกนั่งลง เออจะกายคนดีล่ะจะกายเพิ่นบ่ ข่อยเบิ่งบักเสียก็เป็นตาหักตัวนี่วะ
แกงเห็ด
เสียกับของเจ้าความเนาะ
ยามมื้อเช้าหันว่า บ่าวแอไปเราไปนำรถ หาลางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่า หาลางเทื่อก็โค้งเรือกลับมาส่งอยู่ฝั่ง
เพิ่นถามว่าแม่นไผสิไปง่ายบ่เพิ่นน่ะ ไปหาเบ้ายังไงบ่เพิ่น
ช่วงนี้เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอยู่จ้ะ ปุ๋ยก็บ่ทันได้หว่าน
นี่จักหน่อยพุ่นละติฝนกำลังมาเนาะ
คันไปก็สิได้กลับมาส่งกันคือเก่า เลยเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยก่อนพี่น้องจั่งสิไป
แก้วบักพริกดิบก็หอมดีตัว
อ๋อ แซ่บเนาะ
เฮ็ดเผิ่งก็เป็นดอกเลย
แซ่บอีหลีเด้แม่
แซ่บอีหลีบ่แซ่บ <laughs> ธรรมดาพี่น้องคุ้มค่าล่าอยู่
ตู้ขอเอามือจับ
คุ้มค่าล่า
มือจับในเด้อตู้เจียว
เฮ็ดประกอบ
คุ้มค่าล่า
แม่บ่มากินนำ เลาก็มีตาหนึ่งอยู่ในบ้านอยู่พี่น้อง
ยังเหมือนรักตาหนึ่ง
จังได้ก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสมบัติแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เที่ยงนี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเลยนี่ครับหมูแดดเดียวพอหน่อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวพอหน่อยครับพี่น้องทอดมาให้ไหมหอมๆแซ่บหอมรสชาติกลมๆเลยพี่น้องสุดยอดดีครับ เพียงแพ็คละ120 บาทสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อสนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพอน้อย123หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ